อ๋อตอนนี้เราอยู่ในงาน Red Car Good Coffee ครับ ของ ตากล้อง Red Alert โอ้โหดูรถขึ้นมาเลย โอ้โหสไลด์มาอย่างงี้โคตรเท่เลยว่ะ ชอบคันนี้ขอถ่ายหน่อยดีกว่า พี่ทำไมรถสไลด์เท่จัง มี ทำไมมันถึงต้องมีไอ้ไอ้กล่องไอ้พวกนี้ด้วยพี่
ไม่ให้ฝุ่นเข้าอ่ะครับพี่
อ๋อไม่ให้ฝุ่นเข้า
ใช่ครับ
ไอ้กล่องนี้แพงไหมแบบนึงว่ามันมาทั้งกล่องเลยพี่หรือพี่ custom เองทั้งหมดเลย
มามาทั้งกล้องเลยอะครับ
ขอเดาราคานะสักห้าแสนได้ไหม หรือแพงกว่านั้นอีก
มันบานแล้วอันนี้มันบานแล้ว กี่แสนแล้วไม่รู้อะครับแค่บานเดียว
หมายถึงว่าแค่กระจกนะพี่
ใช่ครับ
โอ้ยนี่ก็เป็นล้านแน่นอนอะ
ใช่พี่
เอาไว้ส่งพวกรถ Super cars อะไรอย่างเงี้ยพี่ปะอะไรกันปะ
ใช่ครับ
ปกติพวกแบบ พวกเฟอร์ราลงเฟอร์รี่แลมโบเขาก็จะใช้แบบที่มันแบบปิดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ปกติเขาขนพวก Super cars อย่างเดียวเลยครับ
อ๋ออู้เจ๋งอะไม่เคยเห็นเลย ในไทยมีเยอะไหมพี่แบบนี้
มีไม่กี่คันนะครับรถเป็นรถตู้เนี่ยครับ
แล้วเวลาวิ่งมันต้านลมไหมพี่หรือว่ามันก็ปกติครับ
มันก็หนักกว่าแบบเนี้ยครับ
อ๋อมันน่าหนักกว่าเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เจ๋งมากเลยว่ะพี่ นี่ติดต่อเบอร์ตรงไหนอะ มีมีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อแบบว่า
ติดต่อที่ลูกพี่ผมเลยครับ
อ๋อโอเค นี่ครับติดต่อพี่คนนี้เลยนะฮะโอ้โหเจ๋งมาก
ก็มีเบอร์ติดต่อว่า
สวัสดีครับพี่ชอบพอดีชอบรถสไลด์ไม่เคยเห็นในสไลด์ที่เป็นสไลด์ตู้อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
ถ้าสมมุติแบบอยากใช้บริการอะไรอย่างเงี้ยติดต่อที่ไหนอะไรยังไงพี่
อ่า V Speed Slide On ครับ
V Speed Slide On สไลด์ไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างพี่
อ่า อ่า
อยู่แถวโซนไหนอะไรอย่างเงี้ย
รถจริงๆรถจอดอยู่วัดท่าไม้ครับที่บ้านแต่ว่าวิ่งทั่วไทยเลย
วัดท่าไม้อ่า วิ่งทั่วไทย
ครับ
ก็โทรมาสอบถามหรือว่าทักเพจมาก่อนก็ได้อะไรเงี้ย
อ่า ครับอ่าพิมพ์ไปว่า V Speed Slide On จะขึ้นเลย
อ๋อ โอเคขอบคุณมากครับรถสไลด์เท่มาก
ครับ ขอบคุณครับ
เจ๋งมากอ่ะดูดิ ก็คือเป็นตัวหกล้อยาวนี่แหละแต่ว่ามีตู้ แล้วก็มีตัวฝาปิดนะครับ คือเรียกได้ง่ายว่า สามารถปิดได้หมดเลยนะนี่พี่เขามีม่านอยู่ข้างในนะดูดิ คือจริงมันเป็นรถสไลด์ธรรมดานี่แหละแต่ว่าพี่ก็ตีตู้ครอบไปนะครับ ก็จะป้องกันเศษฝุ่นอะไรได้สำหรับรถที่โชว์นะ เนี่ยแหละคือถ้าสมมติไม่อยากให้ใครเห็นใช่ไหมก็จะแบบปิดตรงนี้ลงมาได้นี่ โหเจ๋งมากเลยว่ะ แต่ถ้าอยากโชว์อะไรอย่างนี้เอาไปออกงานแบบ เท่ๆนะครับ V Speed Slide On เอาเรื่องเลย ดูดิ ใหญ่เหมือนกันนะ ก็คือผมว่าใส่ Alphard ได้ทั้งคันอะ แต่สำหรับคนที่แบบว่าอยากขนรถ หรือว่า เขาเรียกว่าไงก็คือสไลด์รถนั่นแหละแต่เป็นสไลด์รถที่ปลอดภัย นะครับก็ แบบนี้เลย V Speed Slide On ครับเจ๋งมากเจ๋งมาก โคตรเท่